สวัสดีครับ Aoo Run ครับ กลับมาบ้านแล้วครับ กลับมาเมื่อวาน วันนี้จะมาพูดตอนที่2ของเรื่องวิ่ง SAVE ASS ครับ ตอนที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมผมถึงไปโดนผ่าตูดมาใช่ไหมครับ ก็เล่ามาเรื่องว่าวิ่งยังไงอะไรทำไม ที่ทิ้งท้ายไว้เพื่อมาเป็นตอนนี้ก็คือว่า สาเหตุหลักจริงๆคือการท้องผูก ขี้ไม่ออก เบ่งเยอะ เบ่งนาน จนตูดมีปัญหา 1 เบ่งเยอะ ปลายปากทวารปริแตกเลือดไหล อันนี้คือปลายเหตุ แต่สิ่งที่ไม่ดีที่จะสั่งสมก็คือข้างในลำไส้เริ่มมีริดสีดวง มีก้อนริดสีดวงละ การเบ่งเยอะ เพราะว่ามันติด มันไม่ออก ริดสีดวงมันมากั้นใช่ไหม จากทางเดิมที่เคยมีทางรูกว้างๆ รูมันเล็กลง มันก็ออกยาก ทีนี้ทำไมออกยาก เพราะว่าขี้อ่ะมันไม่ดีครับ มันแข็ง มันไม่เหลว มันออกยาก มันน้อย มันไม่มีกากใย นี่แหละครับ บทนี้คือเกิดจากการวิ่งได้ยังไง ไอ้ขี้ที่ไม่ดีเกิดจากการวิ่งได้ยังไงของผมนะครับ อย่างนี้ครับ ผมมั่นใจมาตลอดว่าเวลาวิ่งผมเติมถึง ผมกินถึงนะครับ นั่นคือความมั่นใจของผมโดยส่วนตัวเอง มึงปรึกษาใครหรือเปล่า ถามตรงๆ คือไม่ปรึกษาใคร ตอนมันวิ่งได้ มันก็คือเราก็มั่นใจของเราถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่ผลมันออกแบบเนี้ย มันแปลว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วครับ มีอะไรผิดพลาดแล้ว ผมไปนั่งคุยกับหมอ หมอเขาบอกตอนวิ่งเติมถึงเปล่าน้ำเกลือแร่อะไรเงี้ย ผมก็มานั่งทบทวนมันก็ ก็หิวเราก็กินไง กินก่อนหิวน้ำ น้ำเปล่าสลับเกลือแร่เติมให้ถึง ผมก็ทำในทุกครั้งนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมมันยังเป็น ผมก็คิดว่าไหนๆ คือมันเป็นแล้วอะครับ มันแปลว่ามันมีสาเหตุครับ ผมคิดว่า คือการเติมไม่ถึง เติมอย่างผิดพลาด เติมอย่าง ไม่ถูกเวล่ำเวลาปริมาณน้อยไป แม้เราจะเติมนะครับเราสักแต่ว่าเติมอะครับแต่ว่า ไม่ได้ถูกตามแบบแผนที่ควรจะเป็นน้อยไป นี่แค่เรื่องน้ำนะครับเรื่องการเติมของเคี้ยวอีกครับของเคี้ยวเนี่ย มัน ผมสารภาพยอมรับว่าพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าพอกินแล้วมันชอบขี้ชอบปวดขี้ไงซึ่งมันดีแล้วถูกป่ะกินแล้วก็ต้องขี้ไงผมก็หลีกเลี่ยง คือถ้ายังทนหิวได้ก็ไม่กินก็ใช้เติมน้ำเกลือแร่ กล้วยอะไรอย่างนั้นพอไงแต่จริงๆแล้ว มันต้องการข้าวครับ กระเพาะลำไส้คนเราต้องการข้าวพวกนี้เพื่อเป็นพลังงานโดยเบสิกของมนุษย์มนาครับเมื่อ มีของเหล่านี้มันก็บีบมันก็ได้ทำงานของมันไงน้ำย่อยออกมามันก็ได้ทำงานของมันทีนี้ จากเดิมที่เคยมีสิ่งเหล่านี้ของเคี้ยวแล้วมันไม่มีอ่ะ มันก็ย่อมมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไปครับ ผมแอสซูมของผมแบบนี้นะแล้วจากข้อมูลที่ผมหามาตอนที่ผมเป็นโรคนะนี่แหละครับสรุป เติมไม่ถึงเติมไม่พอ ทั้งปริมาณทั้งเวลา นะครับ ของเหลวนะครับน้ำเปล่ากับเกลือแร่2ของเคี้ยวมันขาดไปพร่องไป นะครับ อวัยวะภายในที่มันเคยทำงานปกติของมัน มันเลรวนครับ เพราะอะไรเพราะช่วงระยะเวลามนุษย์มนาเขาวิ่ง5โล10โลเขาอาจจะทำแบบนี้ได้เพราะเดี๋ยวเขาก็มาเติมมากินมาอะไรใช้ชีวิตปกติผมไปวิ่งฟูวิ่งทีละฟู วิ่งฟูติดกันวิ่งสัปดาห์ละ 2-3 ฟูออกไปก็เป็นแบบนี้ออกไปก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ออกไปที100อันนี้ผมย้อนกลับไปพูดช่วงต้นปี64ปีที่แล้วที่ผมวิ่งเยอะนะครับ ช่วงประมาณไตรมาสแรกครึ่งปีแรกของปีที่แล้วผมทำแบบนี้อยู่ซ้ำๆครับ นั่นแหละครับ จนตอนทำผลไม่ออกมันมาออกทีหลังก็คืออย่างที่บอกสิงหากันยาเริ่มเป็นแล้วครับท้องผูก เบ่งเยอะ ปลาย ทวารปริแตกเลือดไหล อันนี้ผมมาบทนี้ผม มาตอบคำถามมาตอบว่า วิ่งยาวๆเนี่ยทำให้ท้องผูกได้ยังไง นะครับจริงๆมันไม่การวิ่งยาวไม่ได้ทำให้ท้องผูกตัวมึงเองเนี่ยแหละพฤติกรรมการเติมของมึงเองนี่แหละที่ทำให้ท้องผูก จะวิ่งยาววิ่ง100 โลวิ่งอะไรวิ่งไปเลยครับไม่ใช่การโทษการวิ่งครับอย่าเข้าใจผิด โทษตัวเองครับที่มึงไม่สามารถ ปรับตัวและ ปรับความประพฤติตัวเองให้รองรับการวิ่งยาวได้ถึงเองครับ มันต้องถึงในทุกภาคส่วนครับหัวใจเราฝึกได้ endurance กล้ามเนื้อเราสั่งสมได้ถูกป่ะ ระบบการกินเราต้องด้วยครับต้องทำให้ถึงครับจะมาแค่ว่าฉันยอดมนุษย์ฉันกินน้อยฉันก็วิ่งได้อย่างนั้นไม่ถูกครับ อันนี้เป็นตอนที่2ที่ ผมยังไม่มี solution ที่ดีที่ถูกต้องพอเพื่อนไปศึกษาจาก nutritionist นักโภชนาการที่เก่งที่ดีหรือว่าคนที่วิ่ง ultra เขาไม่มีปัญหานะครับดูจากผลการวิ่งพิสูจน์เขาครับว่าเขาไม่ป่วยไม่เจ็บเหมือนผมนะครับมีหลายคนมากครับ เติมน้ำหนึ่งที่รู้หลักการคือเติมก่อนขาดเติมก่อนหิวน้ำถ้าเติมตอนหิวน้ำแปลว่า ขาดแล้ว dehydrate แล้วเกลือแร่ยิ่งต้องถึงครับยิ่งต้องถึงขาดเกลือแร่ ก็ไม่ก็ตะคริวแดกอะไรไปอะไรเงี้ยการกิน จะอะไรเท่าไหร่คาร์โบเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่ไปศึกษากันให้ถ่องแท้ดีกว่าครับ ให้ถ่องแท้ครับอย่าเอาแค่ผ่านๆแค่แบบฉาบฉวยแค่ได้รางวัลแป๊บเดียวมันไม่ยั่งยืนครับถ้าอยากวิ่งยั่งยืนไปศึกษาให้ถ่องแท้ดีกว่าครับ ถ้าจะเจลก็เจลไปถ้าเราจะต้องทุ่นเวลาในการวิ่งแต่กี่โลกี่อะไรเราควรกินของเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนไปศึกษาให้ถ่องแท้เพื่อป้องกันสิ่งนี้นะครับ เอาล่ะครับนี่เป็น EP 2 เรื่องว่า นั่นแหละ วิ่งยาวๆเติมไม่ถึงแล้วส่งผลให้ท้องผูกพอท้องผูกก็ลามไปยันริดสีดวง ก็เกิดพังวิ่งแล้วพัง นะครับ ทีนี้บทหน้า EP หน้าตอนหน้าจะเป็นผลที่เกิดจริงจังแล้วครับ พอเป็นริดสีดวงแล้วทำให้การวิ่งมันเสียหายไปยังไงพังไปยังไงของผมนะครับ จะลามมาจนถึงช่วงก่อนที่จะไปผ่านี่แหละครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อน รอติดตามนะครับขอบคุณครับ